อันนี้ล่ะคุณพ่อแม่เขาเอ๋ย ล่ะคุณผู้ฟังเอ๋ย พ่อพระธาตุเท้าลมจมอยู่ปัตตภี11 สิงหาคมดอกทับถมกองทน กรมศิลปากรนั้นได้จัดเอาเจ้าหน้าที่ ให้มาเก็บซากถอนของไว้ดอกบอนควร ของมีค่ามากล้วนมาตั้งแต่มรดก กำไรแหวนเงินทองดอกสิ่งของนั่นแพงลำ เป็นทองคำหรือแก้วแนวดีอันมี ค่า รวม 14,000 กับ 700 เศษนั่นอันของลำดอกคามี สมบัติตั้งแต่กี้พญาทานกะยังครบ เป็นพระอบทองคำกับพองเงินนอหลายชั้น รวมกันมี6 ชั้น6 อัน นั้น6 อย่าง ชั้นต่างๆพระอุปแก้วเห็นแล้วชื่นสะโอน เห็นแล้วนึกอดีตย้อนหาทานพระองค์เอ็ด อรหันต์กัสสปะ ผู้กระทำนอกเอาไว้ เป็นเงินทองของชัยหลวงหลายนั้นยัง อยู่ ราคาบรรจุพระธาตุนั้นมี6 ขั้นดอกลันตอน ของ 14,000 กับอีก700 ชิ้นกะล้วนค่ามหาศาลเด้ นอ นั่นล่ะคือของทานแห่งพระจอมใจปวง พญาหลวงทั้งหาเสนา นั้นพวกไทย ละคุณผู้ฟังเอ๋ยพ่อสอเป็ดให้จื้อไว้ ตอนสร้างธาตุพนม มาหอดมือพระธาตุลม 2,000 กว่าปีไปเนาะพ่อเอ๋ยเนาะแม่เอ๋ย สมบัติมีทั้งหลายมากมายบ่สูญสิ้น ผืนแผ่นดินบ่ทันลาวไทยกับลาวอยู่คน ฟัง พระเจดีย์อุลังธาตุพนมถล่มแล้วกองตอนอยู่ทั่วดิน ศรัทธายังบ่สิ้นสร้างไม่เอากุศล พระมหาภูมิพลกับพระราชินีปองบรมวงศ์เจ้า ทรงเป็นศรัทธาเงาพาหมู่เฮาได้สร้างใหม่ ความน้อยใหญ่สูงต่อเข้าเดิมแต่คู่สู่แนว เป็นที่หูคักแล้วประวัติศาสตร์เดิมดา ธาตุพนม มีมา ตั้งแต่ปีปางเก่า สมบัติของพญาเจ้าอรหันต์นั้นยัง อยู่ แล้วคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ประวัติมีอ่านหัวเห็นแจ้งคู่สู่แนว ไผกะหูคักแล้ว ไผกะหูคักแล้วสินทรัพย์มหาศาล หาพญาเพิ่นมา ตั้งแต่ปางดอกขาวกี สมบัติมีคนเห็นหูเต็มในตาพวกเกิดใหม่ แล้วพ่อสอเป็ดเพิ่นเฮ็ดใบเดียวนี้นั่นทอได้ เห็นสมบัติซักใส่คนแต่เก่าเดิมดาเพิ่นพากันถามหาดอกมากมายหลายล้น ฟังแต่เดิมดาตนอังคนางผู้ลำ ลอง พระอุลังของพี่น้องพระอุลังของพี่น้องสมควรแล้ว ต้องอวยลาหน้าคนฟัง เอ โอ้ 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 ละนะ ละนะ